สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับแล้วก็วันนี้ขอโทษที่อ่ะจับกล้องนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดน่านแล้วก็งานจบเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ
ครับ
ไมโครโฟนนะจริงๆอ่ะเมื่อวานอ่ะทางญาติพี่น้องของฝรั่งเขาอ่ะที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไม่ต้องให้คุณก็ได้
ค่ะ
แต่ตามกฎหมายนะเนาะแล้วก็ตอนนี้เราคุยกับเขาเรียบร้อยว่าทุกสิ่งอย่างที่ประเทศไทยมอบให้คุณหมดเลย
ครับ
ค่ะ
นะเอาแค่ไหมนิดนึงนะได้ไหมโอ
ครับ
ได้ค่ะ
เคนะแล้วจริงๆอ่ะจริงๆอยากเตือนหลายๆคนที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยว่าทำสัญญาสามีภรรยาหรือทำพินัยกรรมตอนแรกจะทำกับผมละ
ครับ
ค่ะ
แต่ทำไม่ทัน
ทำไม่ทันให้ให้คุณพ่อนะฮะ
ครับตอนแรกจะมาทำกับคุณชัยแล้ว
ครับครับ
พอดีคนเสียก่อน
แนะนำไหมว่าอยากให้คุณหนุ่มมาทำพินัยกรรมกับผม
ครับ
ใกล้ๆหน่อย
ขอแนะนำว่าทุกคนที่มีไม่ว่าผู้หญิงไทยหรือผู้ชายไทยที่มีแฟนคนต่างชาติ
อ่า ครับ ฮะ
แนะนำให้มาหาคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์
ฮะ
เขาดีมากและช่วยบริการดีมาก
บริการเป็นไงเห็นไหม อันนี้เป็นธรรมไหมทั้งสองฝ่าย
ครับ ครับเป็นธรรม
จริงๆเมื่อวานผมช่วยพูดนะเพราะคนไทยเราก็ช่วยกันนะแต่ว่าตามกฎหมายนะเขาจะให้ไม่ให้ตามกฎหมาย
ครับ
ผมพูดกับเขาเมื่อวานว่ายังไงพ่อเนี่ยเอ่อพ่อเลี้ยงพ่อบุญธรรมอ่ะแต่หนูไม่ได้มีแบบจดทะเบียนเป็นพ่อบุญธรรมเนาะ
ครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะฉันไม่ได้อะไรเลยนะครับผม
ครับ
แล้วก็อยู่กับแม่หนูแม่หนูใช่ไหมจริงๆอ่ะต้องทำสัญญาเอ่อพินัยกรรมออกมาว่าเขาได้อะไรบ้างนะครับผมแล้วยกยกเลิกสัญญาตัวเก่าแต่ตอนนี้เขาตายก่อน
ครับ ครับครับ
มาตายก่อนนะครับผมก็อย่างน้อยทั้งรถทั้งบ้านที่เขาให้มาจริงๆไม่ได้นะ
ครับ
เมื่อวานผมทำสัญญานะครับว่าทุกอย่างที่ประเทศไทยให้เขาหมดเลยให้ทางคุณนะแม่คุณแล้วก็ทางแม่คุณน้องหนูเงินเนี่ยล้านกว่าเข้าหนูนะบัญชีหนูเมื่อวานทำสัญญากันแล้วใช่ไหมโอเคนะเพราะฉะนั้น
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านครับเนาะที่ติดตามอ่าผมเป็นบริษัทนะคุณชัยไทยปราตุงนะครับตอนนี้แล้วแต่ Facebook คุณชัยซิสแตงก็พูดได้นะครับเพราะฉะนั้นเราทำงานด้วยความยินดีนะครับแล้วก็ให้ทุกคนรักใคร่กันเนาะครับผม
ครับ
เคลียร์ไหม
เคลียร์ครับเคลียร์ดีมากเลยครับ
นะ อ่ะ
<laughs> ดีมาก
โอเค Bitte schön komm vorne und gib Arm zusammen miteinander เดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับผมฮะ
โอ้ เพื่อน เคลียร์
ฮะขอบคุณมาก เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ผมทำงานหน้าที่ผมจบเรียบร้อยผมภูมิใจมากผมช่วยเหลือเขานะครับ Danke schön ครับเดี๋ยวกลับแล้วครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ